จ้ากินแหนมเนือง แหนมเนืองประยุกต์ห่อเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่เขาห่อมาให้เลย ของอยู่ในนี้หมดเลย ที่ต้องจับอย่างนี้เพราะว่ามันเหนียว มันใช้ช้อนใช้ส้อมไม่ได้ นี่คือแหนมเนือง ยุคใหม่เขาห่อมาหมดแล้ว แล้วก็แค่เอาน้ำจิ้มใส่เข้าไป แหนมเนือง เขาเรียกอะไรแหนมเนืองคำเหรอ หืม มีทุกอย่างในนี้หมดแล้ว อืม อืม ขออนุญาตเอาให้ดูนะคะอืม เขาห่อหมดแล้ว กล้วย ทุกอย่าง เข้ามาอยู่ในนี้หมด แหนมเนืองค่ะแหนมเนือง แหนมเนือง แหนมเนืองก็ทำเป็นคำเขาเอ่ยอย่างเนาะแหนมกับแหนมเนืองเห็ดเป็นคำเนี่ยเนาะ เขาทำคำคำม้วนม้วนมาให้เรียบเรียบร้อย